You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม ยู ซี คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม ยู ซี ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net ทู Super Fiber นะครับจะมี คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับผมสแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก โอ อาร์ เก้าหก นะครับ ฟาร์มก่อนเลยนะ โอ้ยพี่ปาล์มบอกนานนะบอกเลยโอ้โห พี่ปาล์มบอกนานนะเราก็รอ ต่อไป โอเคเดี๋ยวเราจะปีนข้างบนไปยิงคนที่เขาดักคิมอยู่ดีกว่า อุ้ยเกือบตายอ่ะ อยู่ข้างหน้านะครับ นี่เต็มเลย ไม่น็อกอ่ะ เสียดายมาก โอเค มีกี่คนไม่รู้นะ สองคนเลยมั้ง ดูดูแล้ว เฮ้ยเขารู้แล้วแหละ เอ้ายิงอะไรอ่ะ เอาไว้ห่อเอารถไปเราไปที่ด้วยกันได้ได้ ต้องมาบอกเลยโคตรสนุก สองคนนะ เย่หมดครับ นี่ไงมอไซค์เอาไม่ใช่ มอไซค์แหละถูกแล้ว อุ้ยเจ็บ สวนไปดิ อย่ากลับจังออกทางไหนได้มั่ง ออกทางที่จะไม่โดนยิงอ่ะ ตอนนี้ยังเพื่อนเขายังไม่มาดึงนะ ตาต้องไวใจต้องนิ่งอยู่ซ้ายมือ หลังก้อนหิน เอ้าไม่ใช่หินนี้เหรอ ผู้หญิงไหมอ่ะ ออมมี่ คนละตี้กันเหรอ เพื่อนอยู่ไหนอะครับ ฮัลโหล ให้เพื่อนให้เพื่อนมาดึงได้นะ
ข้างล่าง
เดี๋ยวผมไปละ
เธอเขาบอกให้เพื่อนมาดึง
ผมไปแล้ว <laughs> ไม่ทันน่ะ บวกกันสนั่นเลย มองไม่เห็นน่ะ อุ้ยข้างหลังมีคนมา น็อกแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ย กระสุนไม่พอเล่นนะเนี่ยทุกคน อุ๊ย
I need a weapon.
อ๋อ โดนห้องบนยิงอ่ะ
ไจโรสี่ร้อยผมว่าต้องลองว่ะจริง
โห กี่คนฟะน่ะ
จังหวะโคตรดีบอกเลย
เป็นไงได้ไหม หมดแล้วเหรอตรงนี้ ที่ต้องเอาตัวรอดอะ
ไปละได้พี่เอาตัวรอดได้
มาคนเดียวเหรอจ้าแม่สาวน้อย
อุ้ยแบ่งไปไหมล่ะ
มาสองคน
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์สวัสดีครับ
เจ๊
ชื่อคุณเหรอเคยเล่นด้วยกันเหรอ
เฮ้ยพี่หน้าเฮียมสองคนเลยอะ
อืม สู้
โอ้ยโดนอ่ะ
ๆให้พี่ไปช่วยไหม พี่เก็บฝั่งนี้หมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปช่วย
มามามาได้ เนี่ยพี่ถ้าพี่ขึ้นข้างบนพี่ยิงฟรีเลยพี่รีบอ้อมมา
ได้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 พี่กำลังรีบอ้อมไป คิมปั๊มยาหน่อยดิ
ไม่มียา คิมได้มุมเล่นละ
อยู่ตรงไหนพูดหน่อยพูดหน่อยอยู่ตรงไหน
ถ้าพี่ขึ้นไปแล้วพี่มองลงมาทางซ้ายข้างล่างอ่ะเขานั่งอยู่ข้างล่างเลย
โอเครู้เรื่อง อ่าได้ยินเสียงแล้ว
น็อก เห็นปะ
ไม่ทันว่ะเมื่อกี้ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หมดพี่อ๋อไม่หมด เฮ้ยหมดแล้ว เจอแล้วเจอตัวแล้ว มีคนงูอ่ะทุกคน หลังหินนะครับ ยังไม่หมดนะ ตูม ตาย เฮ้ย เฮ้ย โดนภายในเม็ดเดียวด้วย กี่คนนะ จะเอ โน <laughs> วิ่งมานอนเหรอ หมดครับ
อย่าแตกนะไกลอยู่นะ
ไม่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 แตกไม่แตก
น็อกสองแล้วฝั่งเนี้ยคิม
ฝั่งนี้หมดฝั่งนี้หมดอันนี้พี่ยิงบ้านตรงนี้เหรอ
น็อกสามแล้ว
ชุดสีน้ำเงินน็อกยังหลัง
ใช่ใช่ใช่
โอเคหลังพี่มาด้วย
คิมต้องมาคิม
บ้านคู่ยังเหลือนะ
ไม่ต้องก็ได้แป๊บเดียว
ตีซ้ายหมดพี่ตีตี
โอเคเรียบร้อยก็เสียงใครอยู่ข้างนอกบอดมั้งโอ้โหยิงไม่ทันโถเอ้ยบ้าจริงมาไม่ทัน
พี่ฟังคิมตี้หนึ่งอะ
กำลังไปนะ
เหลือสองคน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เหลือคนเดียว
เฮ้ยเก็บหมดเลยไม่ต้องถึงพี่ละจริง
เฮ้ยเหลือสองคน
พี่วิ่งเล่นอยู่แป๊บเดียวเฮ้ยคิมแม็กเทพเอ้ยไม่ใช่แม็กเพิ่มความจุเองแป๊บนึงนะพี่หาของอยู่
พี่เหลือคนเดียว
<laughs> หมดปะ
ไม่ไม่เหลือคนเดียว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้านบอกเลยข้างในเลยอ๋อเหมือนบั๊กเขาแก้แล้วพี่บั๊กเขาแก้แล้วไม่มีบั๊ก
บ้านโบสหรือบ้านคู่
บ้านบวกหน้าคิมอะ
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคสวยโอ้ของเต็มเลยอ่ะจริงก็จะไปถึง
ใช่ เยอะ
<laughs>
เยอะมาก